กบน้อยอร่อยพุงสวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเข้าครัวด้วยกันนะครับ มาทำเมนูแซ่บๆแบบไทยแท้ นั่นคือ
ต้มยำไก่บ้านค่ะ
รสชาติจัดจ้านนะครับ หอมสมุนไพร เนื้อไก่นุ่มๆ สดน้ำร้อนๆ รับรองเด็ดแน่ครับ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวด้วยกันเลยครับ อันดับแรกเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนครับ
ไก่บ้าน
วันนี้ใช้ไก่สาวนะครับ ใช้หนึ่งกิโล ชิ้นไก่แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ
ตะไคร้
ใช้สองต้นนะครับ ก็
ข่า
ข่าก็หั่นเป็นแว่นบางๆนะครับ ประมาณห้าแว่น
ใบมะกรูด
วันนี้ใช้หกใบนะครับ แล้วก็ฉีกแบ่งครึ่งนะครับ
หอมแดง
วันนี้ใช้ห้าหัวนะครับ บุบให้แตก
รากผักชี
ใช้สองรากนะครับ
มะขามเปียก
ใช้หนึ่งฝักนะครับ
พริกจินดา
ใช้หกเม็ดครับ
พริกแห้งทอด
วันนี้ใช้ประมาณ แปดถึงสิบ เม็ดนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับ ว่าชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย
เกลือ
ใช้หนึ่งช้อนชาครับ
ผงปรุงรส
ก็หนึ่งช้อนชาครับ
น้ำมะนาว
วันนี้ใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ
น้ำปลา
ใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ
มะเขือเทศสีดา
วันนี้ใช้หกลูกนะครับ โดยผ่าแบ่งครึ่งให้ได้สี่ชิ้น
ใบกะเพรา
ใช้หนึ่งถ้วยนะครับ
น้ำเปล่า
ใช้ประมาณหนึ่งลิตรครับ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยครับ ติดเตาแล้วก็ ตั้งหม้อเราจะเติมน้ำที่เตรียมไว้ให้หมดเลยนะครับ หลังจากที่เติมน้ำนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเติมพวก ตะไคร้พวกข่า ส่วนใบมะกรูดที่เติมที่หลังนะครับ ตามด้วยมะขามเปียก มะขามเปียกวันนี้เราใช้เป็นมะขามเปียกทั้งฝักเลยนะครับ แล้วก็เกลือ ไฟจะใช้ไฟขนาดกลางนะครับ แล้วก็จะต้มไปเรื่อยๆให้น้ำเดือด เพราะถ้าเกิดว่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ สีน้ำต้มที่ออกมานี่จะไม่สวย ไม่น่ากินนะครับ น้ำจะได้เดือดไวขึ้น แล้วก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็รอ ว่าจะต้มสมุนไพรจนมีกลิ่นหอมเลยนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้ว จากนั้นก็เติมพวกหอมแดงที่เราบุบแล้วนะครับ แล้วก็รากผักชีเติมลงไปเลยครับ จากนั้นก็เนื้อไก่นะครับ เติมลงไปเลย วันนี้จะเป็นต้มยำไก่บ้านแบบน้ำใสนะครับ ปล่อยเขาเดือดนะครับ จะใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับสำหรับไก่บ้าน ถ้าน้ำต้มมีฟองนะครับ เราก็จะตักฟอง ออกนะครับ มันตักออกเพราะว่า น้ำต้มจะได้สีสีสวยน่ารับประทานนะครับ ไฟใช้ไฟกลางๆนะครับ แล้วก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆ ตอนนี้เนื้อไก่ก็เริ่มจะ นุ่มแล้วนะครับ เริ่มสุกเริ่มจะนุ่มแล้ว จากนั้นก็เติมพริก พริกจินดาแดงเราหั่นเฉียงๆนะครับ เติมลงไปตามด้วย พริกแห้งทอดนะครับ เราอาจจะ โขกหยาบๆหรือว่าใส่ถุงขยี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เติมลงไปก็เพิ่มความหอมนะครับ ตามด้วยเครื่องปรุง มะเขือเทศ ผงปรุงรส ผงปรุงรสก็เติมลงไปนะครับ ใบมะกรูดที่เราฉีกไว้ ตามด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ชิมรสดูนะครับ ว่าขาดเหลือหรือว่าต้องเติมอะไรอีกบ้าง ส่วนน้ำมะนาวนี้ไว้ตอนสุดท้ายนะครับ เพราะว่าถ้าเติมตอนนี้เขาจะขม แล้วก็จะต้มเคี่ยวอีกสักนิดนึง ประมาณสักห้านาที
มะเขือเทศมันก็
ให้ทุกส่วนเข้าไปในเนื้อไก่อย่างสมบูรณ์ก่อนนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ จากนั้นก็เติมใบกะเพรา แล้วก็มีต้นหอมด้วย พอเติมลงไปก็คนๆไม่กี่รอบนะครับ แล้วก็ปิดไฟ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ท่านผู้ชมก็ลองทำตามได้นะครับ สูตรบ้านๆง่ายๆ แต่อร่อยเด็ดแน่นอนครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้เครื่องต้มที่มีกลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ ก็แนะนำนะครับ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด นำไปคั่วก่อนนะครับ ให้เขามีกลิ่นหอม แล้วค่อยนำมาต้ม ก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือเติมน้ำมะนาวครับ แนะนำให้เติมที่ถ้วยเลยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเติมในหม้อต้มกินไม่หมดหรือทานไม่หมด แล้วปล่อยไว้นานนี่เขาจะบูดง่ายนะครับ แนะนำให้เติมถ้วยต่อถ้วยเลยครับสำหรับน้ำมะนาว ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับเมนูวันนี้คือ
ต้มยำไก่บ้านค่ะ
ก่อนลานะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่กับเมนูใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ